เราก็ช่วยกันได้นะคะเราอยู่แล้วเราโชคดีกว่าเด็กหลายๆคนนะคะวันนี้เราได้
งานทรัพยากรน้ำภาคเจ็ดและสำนักส่งเสริมและประสานมวลชน ขอขอบคุณท่านผอเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธาน
บริหารจัดการลุ่มน้ำท่าจีน ท่านผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการจัดการลุ่มน้ำ ผู้เข้ารับการอบรม แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาทำพิธีเปิดการอบรม เชิงปฏิบัติการโครงการเยาวชนรักน้ำและสิ่งแวดล้อม
ห้าประเด็นดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง แหล่งต้นน้ำและปัจจัยสำคัญที่ทำให้แหล่งต้นน้ำมีความยั่งยืน ประเด็นที่สอง การบริหารจัดการน้ำเขื่อนกับความมั่นคงของน้ำ ประเด็นที่สาม ลุ่มน้ำท่าจีนที่ฉันรู้จัก ประเด็นที่สี่ ปัญหาลุ่มน้ำกับบท
ตอนไปศึกษาดูงาน กิจกรรมนะคะที่เราจัดให้กับน้องๆที่มานะคะมากมายนะคะมากมายที่จะ สวยงามนะคะ เลยนะคะ ร่วมกับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคเจ็ดนะคะก็ได้จัดทำโครงการที่ปีนี้
โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนวัดลาดตาล นักศึกษาระดับ
นะคะ